ข้อควรปฏิบัติในการขุดสระ สวมใส่ชุดที่รัดกุม รองเท้าหุ้มส้น และหมวก safety ขณะเครื่องจักรทำงานต้องกำหนดเขตเพื่อห้ามมิให้บุคคลใดเข้าใกล้ในระยะอันตราย พื้นที่ทำงานของเครื่องจักรต้องมั่นใจว่าล้อตีนตะขาบไม่อยู่ชิดพื้นที่ขอบสระมากเกินไป หากเป็นดินที่มีการยึดตัวต่ำ ต้องเว้นระยะห่างเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันการถล่มของขอบสระจากน้ำหนักเครื่องจักรกล ขณะขุดต้องวางใบมีดดันดินให้แตะพื้นเสมอเพื่อความสมดุลและป้องกันการพลิกคว่ำ การขับรถขุดขึ้นลงพื้นที่ลาดชันในขณะที่ต้องนำรถขุดไปทำงานเพื่อปรับก้นสระและบดอัดดิน ต้องทำทางลาดที่มีความลาดชันต่ำ เพียงพอต่อการเคลื่อนที่ของรถขุดโดยไม่เกิดอันตราย และใช้บุ้งกีในการช่วยประคองจนลงถึงก้นสระ เทคนิคและขั้นตอนในการขุดสระน้ำเพื่อการเกษตร ด้วยรถขุดคูโบต้า รุ่น KX 080-3 ขนาด 8 ตัน สำรวจพื้นที่หาพื้นที่ที่เหมาะสม พิจารณาจากความลาดเอียงของพื้นที่สำหรับพื้นที่ที่เหมาะสมควรเป็นพื้นที่ลุ่มที่สามารถรวบรวมน้ำบริเวณโดยรอบได้ มีชั้นดินที่สามารถรองรับการกักเก็บน้ำ มีอัตรารั่วซึมน้อย มีชั้นดินเหนียว หรือชั้นดินดานช่วยขัดขวางการไหลซึมน้ำ ดินมีการเกาะตัวกันอย่างมั่นคง ซึ่งอาจต้องประเมินในวงกว้าง หรือมีการทำแผนที่ความสูงต่ำของพื้นที่รายหมู่บ้าน ซึ่งจะทำให้ได้พื้นที่เหมาะสมในการขุดสระดีที่สุด วัดพื้นที่ขอบเขตการขุดเมื่อกำหนดพื้นที่เหมาะสมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะดำเนินการวัดพื้นที่สำหรับเว้นไว้เป็นคันสันสระและวัดขนาดความกว้างและยาวของสระ เพื่อทำการปักแนวขอบเขตของสระโดยปักหลักขอบเขตของปากสระให้มีขนาดตามแบบที่กำหนด กำจัดวัชพืช ปรับผิวดิน ทำการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางพื้นที่ ปรับผิวดินให้เรียบเสมอกันทั้งพื้นที่ เพื่อให้รถขุดสามารถจอดได้ในระดับทั่วกันทั้งพื้นที่ ซึ่งจะส่งผลต่อระดับท้องสระเรียบเสมอ ได้ระดับ สามารถกักเก็บน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ สร้างแนวขอบสระ ใช้ล้อตีนตะขาบวิ่งเป็นแนวรอบสระตามขอบเขตที่ได้ปักหลักไว้ เพื่อเป็นจุดสังเกตในขั้นตอนการขุดดิน การวิ่งแนวขอบสระจะทำการวิ่งจนเป็นเส้นตรง เพื่อให้ขอบปากสระมีความตรงได้แนวระดับ ขุดเปิดงาน สร้างระดับความลึกมาตรฐาน การขุดเปิดงานบริเวณมุมของสระห่างจากหลักขอบเขต 1.5 เมตร เพื่อเว้นพื้นที่สำหรับปรับลาดขอบสระ โดยทำการขุดจนได้ระดับความลึกของสระที่กำหนดไว้ ซึ่งควรมีความลึกไม่น้อยกว่า 2.5 ถึง 3 เมตร และทำการวัดความลึกให้ได้ตามมาตรฐาน เพื่อใช้จุดนี้เป็นเกณฑ์ในการขุดระดับก้นสระทั้งหมด การขุดดินมี 2 รูปแบบดังนี้ 1. การขุดดินแบบเก็บดิน คือการขุดดินโดยไม่เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เดิม โดยจะวางดินที่ขุดบริเวณขอบสระซ้ายขวา หรือหากสระมีขนาดใหญ่มากทำให้มีปริมาณดินขุดเกินการถมขอบสระให้ทำการขุดโยนดินเป็น2ช่วง ทำการขุดจนสุดตลอดความยาวของสระ 2. การขุดแบบทิ้งดิน คือการขุดดินแล้วเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่โดยรถบรรทุกเพื่อนำไปถมบริเวณอื่น เป็นวิธีที่มีต้นทุนในการขนส่งเพิ่มขึ้นมา แต่เป็นที่นิยมเนื่องจากสามารถนำดินในส่วนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอาจมีการตกลงกันเพื่อขายดินหรือให้ดินโดยแลกกับค่าใช้จ่ายในการขุดสระ การปรับระดับและบดอัดดินก้นสระ การปรับเกลี่ยก้นสระให้เรียบเสมอ และอัดดินก้นสระให้แน่นทั่วทั้งสระเพื่อลดการรั่วซึมของน้ำ จะมีการทำทางลาดเพื่อให้รถขุดสามารถลงไปที่ก้นสระได้ เริ่มทำการเกลี่ยและวิ่งบดอัดจนทั่วทั้งสระ การแต่งลาดขอบสระและถมคันดินรอบสระ ขั้นตอนนี้จะทำการปรับลาดขอบสระตามแบบที่ได้ออกแบบไว้ โดยความลาดเอียงจะมีอัตราส่วน 1:2 หรือ 1:3 ตามลักษณะของดินและความสามารถในการยึดเกาะของดินในบริเวณสระนั้นๆ และทำการอัดแน่นตลอดแนวลาดขอบสระ ทำการแต่งและบดอัดดินรอบสระจนเรียบร้อย การทำทางน้ำเข้าออก ทำการขุดวางท่อสำหรับทางน้ำเข้าและทางน้ำออก โดยการขุดสระที่ดี ควรมีการขุดบ่อดักตะกอนก่อนน้ำเข้าสระ เพื่อชะลอการตื้นเขินจากตะกอนที่พัดมากับน้ำช่วงน้ำหลาก การวางท่อน้ำเข้าสระจะต้องมีความยาวจนพ้นระยะลาดอิงขอบสระเพื่อป้องกันการกัดเซาะและอยู่ในส่วนด้านรับน้ำจากพื้นที่ทั้งหมด การวางท่อน้ำออกจากสระ ควรวางไว้บริเวณที่ต่ำสุดของสระ และเป็นพื้นที่ที่หากปล่อยน้ำออกไปจากสระแล้วจะมีผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกน้อยที่สุด การป้องกันการกัดเซาะพังทลาย บริเวณคันขอบสระต้องทำการปลูกหญ้าเพื่อป้องกันการกัดเซาะพังทลาย โดยชนิดหญ้าที่ใช้ปลูกเป็นหญ้าในท้องถิ่นที่มีความทนทาน มีความสามารถในการปกคลุมดินได้ดี และบริเวณขอบสระ ส่วนที่ใกล้ลาดขอบสระทำการปลูกหญ้าแฝกเพื่อให้รากช่วยการยึดเกาะดิน หากสภาพพื้นที่มีลมพัดแรง ควรมีการปลูกพืชกันลมเพื่อช่วยลดการระเหยน้ำในสระ